อืมดีอ่ะ สวัสดีครับทุกคนเข้าสู่รายการ Mark Kung แคสติ้งเกมแล้วอยู่กับผม Mark Kung กันอีกเช่นเคยวันนี้ในเกม Elsword กันอีกแล้ว อ่าเนื่องจากว่าช่วงนี้กำลังว่างๆนะไม่มีอะไรทำนะก็เลยคิดว่าจะมา PVP แต่ไม่ขอเต็มรูปแบบงั้นขอแบบฝึกหัดอิสระแล้วกันนะเราจะเล่นกันแบบอิสระฮะตอนใน วี อาร์ โซ อ่ะไม่ใช่อ่ะไม่ควรพูดพืชพีเอ้ยพลาดพิงคนอื่นโอเคเราจะหาห้อง PVP เล่นๆเล่นกันหน่อยดีกว่าแก้เซ็ง ห้องดีๆไหมเดี๋ยวดูสภาพก่อน มีแต่หลอด หลอด หลอด มีแต่หลอดดูดน้ำ อ้าว มี rune Slayer เอ้ย มีมี rune มีเลเว่นก็ แล้วก็ แล้วก็จะ จะ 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 จะบุกเข้าไปกัน ยี่สิบแปด คิวเลยโอ้โห ห้องนี้ สดกันมาก ยี่สิบแปด คิว มา เราก็จะจัดรวบด้วยคนหนึ่ง มา มา อ้าว ยี่สิบสี่ คิวแล้ว โอ้โห กำ กำ ยี่สิบสี่ คิว แล้วก็คือเหลือให้เล่นแค่สี่คิวอ้าวเกิดจะ จะ เราอยู่ไหน อยู่ไหน ยังหาตัวเองไม่เจอทุกคนเราสีอะไร เราสีฟ้า เราต้องจัดการสีแดง ทำไมเราต้องมาลุมกันเดียวติดเอ้ย แบ็กซิมัมเคนนะ อุ้ยท่านในตำนาน อุ้ย นี่ เราไม่ใช่แกล้งเด็ก แต่ว่าเราต้องทำตามหน้าที่ หน้าที่ อือ สตอม โอ้โห แซนสตอม เออเราอยู่ไหนวะ เราหาตัวเราไม่เจอ เออโดนอะไรเข้าไม่รู้ เยอะแยะตะแปะตั้งแปะ โอ้โห มันจะแซนสตอมอะไรเยอะแยะเนี่ย เฮ้ย เอาไปกิน อู้แฟง อ้าว ลงไม่สักแล้ว กะจะต่อซะหน่อย เออ เชิญแถม นี่อีกทีนึง อ้าว ไม่โดน กำเดินไปดูได้ไง อ้าว จะ อ่ะ อ้าว จบแล้วอ่ะ แล้วเราก็ชนะ โดยที่ เออ ผมเพิ่ง ผมเพิ่งมา และยังฆ่าไม่ได้สักตัวหนึ่ง ทำไมถึงทำอย่างนี้ โอ้โห มีแต่หลอด กำไปห้องอื่นดีกว่า เดี๋ยว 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 เนี่ยลองแบบฝึกหัดดีกว่า แนะนำมาแบบฝึกหัดเผื่อใครไม่เคยเล่น ใน พี พี ฝึกหัดจะต่างจากแบบ เอ้ย นี่ฝึกหัดหรืออิสระฝึกหัด ถ้าในฝึกหัดนั้นมานาเราจะขึ้นเร็วมาก มาเป็นโหมดฝึกหัดสมชื่อนั่นคือเราต้อง คือเป็นการที่เราฝึกเล่น แต่มันจะเป็นด่านที่โกงมากๆสำหรับเวท คือมานาปึ๊บ สามวิเต็ม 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 อืม แล้วก็จะมาดูกันว่ามานามันจะขึ้นเร็วขนาดไหน มาโอ้โหด่านแค่โอ้โหเปิดมา Plasma Cutter ผ่านเปิดมา Plasma Cutter ดู mana เลเว่นตัวนั้นนะครับถึงมันขึ้นเร็วมากผมไม่ต้องดูของเลเว่นได้ดูของผมมันได้ขึ้นเร็วปุ๊บปลาด เอ้ยของโตะอะเจออู้หู Plasma Cutter ยูเออ Plasma Cutter อีกแล้วโอ้โหมันใช้ไม่ยากอู้หูนี่ก็โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยพัดลมฮาตาลิพัดลมฮาตาลิฮาตาลิเบาๆหน่อย เอ้ยจะไปไหนขอไถทีนึงแล้วค่อยไป อืออุ้ยฮาร์มิงวิง เข้าใจหน่อยว่าในฝึกหัดนั้นไม่ได้บอกความเก่งเลยมากหรอกเพราะว่ามานามันใช้ได้ ไม่ค่อยจำกัดเพราะมันมีเยอะ มาก แล้วมันก็ไม่มีจำกัดคิวด้วยในฝึกหัดคือ เล่นเมื่อไหร่ออกเมื่อออกเล่นแล้วออกได้เรื่อยๆ เออตายกันหมดแล้วอ่ะ <laughs> นี่คิวเพลินนะเนี่ย มาแล้วก็จะมาดูกันต่อ ไม่เกิดกันช้าจังเกิดแล้ว Void Princess เกิดก่อนเลยโอ้โหเกิดมามันยืนชาร์จ ไม่เกินสามวิหรอกมานามันเต็มเชื่อเหอะ <laughs> เฮ้ยโอ้โหได้ตัวเล็กเข้าไปอีกโอ้โหมานามันขึ้นเลยไม่พอใช่ไหมโหมดนี้ เฮ้ย Plasma Cutter Plasma Cutter มีเฉพาะในชามเอ้ามันมันไม่ใช่นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่ นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่ ฮามิงวิงอู้เต็มหลัง อุ้ยโดนเตะไม่เป็นไรเราหนีออกมาได้ <laughs> อือวิ่งอีกแล้ว อุ้ยเอจิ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 เหรอ เฮ้ยใครเก็บอะไรอ๋อทีมเราเก็บรอดไป จริงๆเลี้ยงหนาว่า โอ้โหอามาเก็ตดอือ เฮ้ย อือไลนิ่งเบลดอืออุ้ยโอ้โหใครมันยิงผลลูกธนูวะ มาถ่ายไปทีนึงเอ้ยอย่าเพิ่งหยุด อู้วูแฟงหายเลย อือ อู้ Plasma Cutter เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไปพอพอพอยังพอยัง Sandstorm bye bye โล่แสงคนร้ายเอาไปตายแล้วเกิดเลยวะ หวังเราจะปิดบัญชีเลย เออไม่โดนไหมโดนเสียใจด้วยมันไหมโดน อ้าวเฮ้ยทำไมทะลุวะเฮ้ยอ้าวทีมเดียวกัน <laughs> นี่เรามองอะไรไหม <laughs> ทำไมผมตาอะไรกับทีมวะเนี่ย ใครยิง Plasma Cutter เอาทีมเราอ้าวเหลือคนเดียวคือตัวนี้อ่ะให้มันปล่อยไปอ้าวมันรอดมาแล้ว อ่ะให้มันสู้ไปเราก็จะอยู่เฉยๆกันข้างนอก อืมเชิญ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 เออเอาเราไม่ควรเข้าไปเอาของทีมเรา เอาทีมมาเหลือสองคน อุ๊ย นี่ใส่อีกทีหนึ่ง เฮ้ยอย่า อ้าวย้อนกลับมาอาจจะ เฮ้ยเอเจอร์ เต็มเต็ม โอ้โหไม่โดนสักตัว สงสัยกะจังหวะผิดไปหน่อย เอาคืนนี่ไถไปทีหนึ่งก่อนก่อนโดนพับหน้าคัตเตอร์อีกหลายดอก อือ Sandstorm อาคัมมี่เอาไปเลยแล้วก็จะหนีออกมาโอเค เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อตายไหม ไม่ตายอ้าวโหอู้ เอ้ยอือหือเจอท่าแรงเข้าให้แล้วมันก็ตายไปในที่สุด ทีมมาเหลือหนึ่งคนสงสัยว่าคงจะจบในไม่ช้าเกม ผู้เล่นท้าทายอ้าวมีคนมาเรื่อยๆโอเคงั้นก็ยืนต่อ โอ้โห Freezing Arrow เปิดมาท่าแรง ตรงไหนวะ เอาไปกินอีกทีพาราไซแรงพอไหม ของแรงคือนี่ เงี้ยเงี้ยเงี้ย อึ นี่นี่ ตายไหม อ้าว โอ้โอ้คัตเตอร์คัตเตอร์คัตเตอร์ อ้าว เฮ้ย โอ้อ้าวล้มไปสักก่อนเอาคัมพี่อีกแล้ว เอออาร์มาเกดอนเราจะหนีไปเราจะไม่ยุ่งแล้วมันก็ตายไปในที่สุด อันนะ แหมขออีกสักคิวหนึ่งกำลังหนำใจเลย เอ้ยรอมันเกิดก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ <laughs> เอ้ยฮิวเก็บ อะไรใครก็ได้ขายเราหน่อยเฮ้ยมันจะขายตัวเราจู่ๆมันพูดอะไร เออช่างมันนะเราจะไม่ยุ่งเรื่องนี้มาร์กจะไม่ยุ่งแล้วมันก็ยิงธนูแลกกันในที่สุดอึ อะคัมพี่อีกแล้ว เอ้ยเอลมาแล้วเอลเอลแมนเอ้ย อ่าลงมาลงมาลงมาลงอ้าวเฮ้ย <laughs> กาบูบ มันกระโดดขึ้นเมื่อไหร่ ไม่เป็นไรด่านนี้ด่านนี้ไม่เกรงกลัวเรื่องมานาเท่าไหร่เอ้ากรรมฮาตาริของอีกฝ่ายนึงของเราอือสเต็มดอมไอ้สตอมเบย์ไอ้ไม่ใช่แซนสตอมเรียกชื่อผิดอีกแล้ว โอ้โหฟิซซิ่งแอโร่ นี่ เอาไปทีหนึ่ง เออ คิวสุดอ้าวไม่ล้มมันอีก เอานี่ไปกิน โอเคเรียบร้อยหนำใจและออก โอเคอันนี้เราก็จะมาเกียร์เล่นใน พี พี นี้ก็พอแล้วพอหนำใจแล้วอ่าแนะนำหน่อยวันที่สิบสามเอ้ยสิบสามนี้หรือเปล่าพฤหัสหน้า เกม Elsword เนี่ยอย่างที่เห็นข้างหลัง Field System เข้านะครับใครสนใจก็มาเล่นกันได้ Field System เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทีในวันที่สิบสามวงเล็บถ้าผมว่างวงเล็บวันนี้ไปแล้ววงเล็บบาย